ทางขึ้นพระตำหนักนะคะ
เราจะให้หวยไหม สองสี่เจ็ดสองนะ
ให้หอย สนสามใบต้นสนนะคะ ใหญ่โตโอฬารเนาะสามสิบกว่าปี สามสิบปี คืนพระตำหนักค่ะ
โอ้ย บุญพลา
ลมลื่นนะคะตอนนี้ฟ้าเริ่มแจ้ง
น้องได้กลับมาที่เดิม แต่งเองคือความประทับใจ
ไม่เสียลิขสิทธิ์ให้ใคร อืมเพราะเราจัดเองนะ
ใช่แล้ว หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
อ่าหน่วยพิทักษ์อุทยานนะคะ นะอัน
ผาคอยเธอ
หาคอยเธอ
ลานกระซิบจันทร์
โอ้ยเขาไม่เปิดกลางตุ้งกลางเต็นท์หรอมุมนี้ก็สวยมากนะคะนี่โนนี้อันนี้ลูกเขานี่คือลูกเขาเนาะสมเด็จย่าเนาะ
ไม่มี
เขาย่าเนาะเราเรียกเขาย่าเนาะบ้านเรา
เขายาก
อืมภาษาบ้านๆเขาก็ขึ้นเขาย่ากันเด้อนะคะไปชมความงามข้างบน ดูต้นสนสิ ความใหญ่โตของต้นสนนะคะตามอายุกาลเวลา
ขอบอกว่าถึง
นี่เลย
เขาย่าเนี่ยมีเห็ดเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่า
อื ม
หลายคนเนาะที่
นี่เลยนะคะ
ไม่รู้ว่าเห็ดกินได้ไม่ได้
นี่เป็นมุมท้ายของข้างบน หน้าผาที่จะวนเห็นพระตำหนัก
เราจะต้องขึ้นนี้พระตำหนัก
ความสูงของต้นสน
ถึงแล้วแก้วตาตรงนี้นะจ๊ะ
นี
นะจ๊ะ
่ เขาย่าเขาก็จะมียอดเขาปีนเหมือนกันเนาะ เป็นบันไดนะคะขึ้นไปยอดเขานู่นแล้วจะเป็นผาปูนที่ พระเทพเวลาท่านมาท่านจะออกกำลังกายแล้วก็เดินขึ้น เขานะคะ
ต้นไม้ที่เราปลูกไว้อ้ามีรถขึ้น
มีมาอยู่ เนี่ยมาอยู่กรุงเทพนะ
เต็ม เขาขึ้นมาแวบแรก
เข้ามาแล้วดูต้นสนนะคะโตหมดแล้วสูงลิบลิ่ว
พวกเรามาปลูกกันเนาะ ดูดิเราจะไปจอดตรงไหน
มาดูลายมือ
อ้าวเขาไม่ให้เข้า
ให้ข้าวถึงหน้า
ต้องให้ไปจอดตรงนั้น
แต่ก่อนโรงอาหารที่ทำอาหารอยู่ตรงนี้นะโรงอาหารนะสมัยนู้นนะเนาะ
ตอนนี้ไม่ใช่
ดูหมอกลำไรปลายเขานะคะดูต้นสนเนาะ
ปิดเรียงอ่ะ
อืมไป นับอายุต้นสนอ่าย้อนจากอายุยายจ๋าเลยย้อนไปนะคะสามสิบปี อ่า
ตอนเป็นเบี้ยโคตรลำบาก
<laughs> นะ
มาเยี่ยมอีกทีตัวสูงแล้ว
ไม่รู้นะไม่ได้เขียนชื่อไว้ว่ายายจ๋าปลูกต้นไหนนะพี่น้องคะสมัยนู้นสมัยสมัยวัยวัยเพาะเพาะ
ผู้หญิงผู้หญิงมีหน้าที่ปลูกผู้ชายขุดหลุม
เนาะ
อืมเราจำได้
เราจำได้วันนี้คือบ้านเฮานะคะ
เราจำได้ แต่เราจำไม่ได้ว่า <laughs> อุ้ยเงิดฮะ
คนเฒ่าพาเดินไปทางไหนก็ย้อนวัยนะคะเหมือนเดินกลับอยู่บ้านเฮาอ่ะเนาะเออเขาเรียกถิ่นฐานเนาะ เอาจริงนะ
เยอะ
ถ้าพูดภาษาบ้านเฮาก็คือปลา
จริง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 
ถ้าพูดภาษาบ้านเฮาคือปลาปลาขี้บ่
ไปขี้ไปเหี่ยว
มาต่อจ้าอยู่พระตำหนักแล้วนะคะมีรถนักท่องเที่ยวขึ้นมาอยู่เนาะอุ้ยไปห้างตก อุ้ย
ตกใจ
มานี่เรา
ไม่ไม่อบละ จำไม่ได้ จริงๆจำไม่ได้ว่าโซนเรารู้ว่าเราปลูกแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราปลูกไปกี่ เท่าไหร่ต้นกว่าจะหมดวันเนาะ เอ้าก็เรื่องจริงเนาะ อันนี้เรื่องจริงไม่ได้อิงนิยาย โอ้พี่น้องจ๋า รู้สึกว่าต้นไม้จะสวยและก็สูงเนาะ ตอนเป็นก้าไม้กับพวกฉันนี่แหละค่ะมาพูดกับพี่ทหาร เอ้ยตอนนั้นก็เป็นสาวสำน้อยอยู่เนาะ อันนี้ก็เข้าแล้วเนาะห้าสิบกว่าแล้วเนาะอายุก็ได้ เออ มันก็สมควรบ่ล่ะ จากอายุสิบกว่าตอนนี้ห้าสิบกว่าแล้ว ต้นไม้ก็สูงตระหง่าน ตะการตาเนาะโอ้สุดยอด แล้วก็ ทำให้ร่มรื่นนะมีนักท่องเที่ยวเดินเข้าเดินลงโอ้บรรยากาศได้ใจ สวยงาม เนาะ สวยงามเกินคาดนะคะ มีสไตล์ adventure ด้วยนะการเดินไต่เขาขึ้นไปข้างบน หลายคนก็คงยังไม่ได้ไต่ แต่ข้าพเจ้านะไต่ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยตอนนี้ไม่ไต่แล้วเนาะ ไม่ไหว สังขารร่างกายของเราต้องดูแล สูดเอาโอโซนให้ได้เต็มปอดเต็มร้อยนะคะห่างไกลจากโควิดโรคภัยไข้เจ็บแต่ได้มีกันทุกผู้ทุกคนเด้อ ลมไง
นี่เนาะทางเดินที่ว่า
ใช่เนี่ย adventure ที่พระเทพขึ้นก็ไปตรงนั้น
เนาะมุมนี้นะคะเนาะเป็นมุมแต่ว่าเป็นมุมทางเดินขึ้นยอดเขา
ท่านจะเดินขึ้น
ข้างบนเขาจะมีผาเลยนะผาหินกว้างๆลานผาหินเนาะแต่ว่า <laughs> เดินไม่ไหวอะค่ะ เนาะ
อดีตเราขึ้นแล้ว
เนาะ
ปัจจุบันเราไปไม่รอดเราไปเป็นป้ากับยาย
อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันบ่มีแห้งขึ้นเขา
ตอนนั้นยังอายุสิบเนาะ
<laughs> สิบกว่าขวบ
สิบบวกบวกแต่ว่าตอนนี้เลขสี่เลขห้าแล้วยางบ่ไหวแล้วพี่น้อง แม่รู้สึกเย็นเนาะถ้าเรา
ไปเที่ยวที่ไหนก็ขำๆเหมือนเดินกลับอยู่ในบ้านในเขตที่เราเคยเดิน
เมื่อกี้เรากินโอวัลตินเอกินเอ
สมัย สมัยเด็กๆนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ถึงจะเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าอะไรนะข้อคาข้อเข่าบ่มีแหงเหมือนแต่ก่อน
น้ำเต้าหู้
<laughs> อย่าเสียงดัง ขึ้นมาที่นี่
นะเขาเขาให้มาขอพรอ่า
ต้องสงบ <laughs> นะ
เขาได้แล้วเขาก็ซื้อชุดมาถวาย
อ๋อที่นี่เขาก็จะมีศาลย่านะคะเดี๋ยวไปมุมนู้นกันเลยเนาะชมวิวนะคะเข้าไปชมพระตำหนักกับยายจ๋านะคะ
ร้านสวัสดีค่ะโอ้โหชอบมากเลยชุดแม่ย่าสีแด
ชุดแม่ย่างามๆนะคะ
งมีแต่ชุดงาม
ย่าจ๋าลูกกลับมาแล้วนะคะมาเยี่ยมบ้านเราเนาะรับพรขอพร กับย่านะคะ นะคะมาเดินเข้าชมพระตำหนักด้วยกันจ้าเนาะ
ต้องย่าที่เขา
ข้างหลัง เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วโหยี่สิบ โอ้ยไม่ยี่สิบต้องนับตั้งแต่ถอยสามสิบกว่าปี นะเนี่ยนับได้เลยนะสวนเหล่านี้ รุ่นโน้นเนาะสำหรับ ป่าไม้นะคะ ป่าไม้ พระตำหนัก เขาค้อนะคะสำหรับคนท้องถิ่นแถวนี้ก็จะเรียกว่าเขาย่าเนาะ เขาย่าพระตำหนักเขาย่า ดูนะคะอายุงานอายุคนอายุต้นไม้ เมื่อก่อน เราปลูกต้นไม้เสร็จพอกลางวันพักเที่ยงก็จะนอนอยู่ใต้ต้นสนลมบ่อยๆ ระยะสนสี่ปีห้าปีสนกำลังสวยนะคะปลูกแรกๆก็ขึ้นมาดูแลเนาะ ป่าไม้นะคะ วัยสิบห้าเพาะๆเดินไปเขาค้อเนาะเลาะที่ไหนก็เหมือนกับ เดินในรอยถอยหลังกลับมาในรอยเท้าเก่าของตัวเองนะคะพูดถึงยายจ๋าเนาะ โอ้รุ่นสู้บุกเบิกรุ่นเขาเรียกว่า รุ่นรถ อ่า รถ ทหารใหญ่ๆกงเลงกงเลงสมัยนู้นคิดแล้วมีความสุขคิดถึงนะคะคิดถึงบรรยากาศเนาะ
เสามาทำใหม่
นะ
ตรงนั้นน่ะ
อ่า
ของใหม่
ฮะ ดูนะคะจากความสูง
จากต้นพุ่มเป็นพุ่ม
จากต้นเล็กๆแค่ศอกเลยสินะ
จากต้นเล็กๆแค่พุ่มเป็นพุ่มพุ่ม
อืม นี่เลยนะคะ พระตำหนักนี่ก็เกิดนานแล้วเนาะก่อน ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะคะ เพราะยายจ๋าตอนมาขึ้นมาดูแลนี่ ตอนนี้มาเริ่มปลูกสวนตอนนั้นก็ยังใหม่อยู่ ก็
ตอนนั้นสร้างเสร็จยังไม่นานที่เราเอาต้นไม้มาปลูก
อืมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ใช่ใช่เออใช่
สร้างสร้างเสร็จก่อนก่อนที่เราจะเอาต้นไม้มาปลูก แล้วตรงเนี้ยจะเป็นเนินที่ทำเป็นดอกกุหลาบที่เราเอามาปลูกกันนั้น จะเยอะมาก
อือฮะเพราะไอ้ดอกไม้ดอกกุหลาบเนี่ยจะสวยงามที่สุดก็ช่วงปีใหม่เนาะเนี่ยเขาก็จะเต็มที่เพราะนี่ก็เข้าหน้าฝนแล้วเนาะ
ใช่ใช่ แล้ว
ห้องน้ำที่เราเคยเข้าและเปิดน้ำใส่กางเกงเปียกอ้อนยอดนะคะอยู่ทางโน้น
มุมนั้นมุมมุมอับอายเนาะ <laughs> มุมอับอาย
<laughs> เข้าห้องน้ำสมัยนู้นเราขึ้นตำหนักครั้งแรก
อู้แต่ดอกกุหลาบต้น
ครั้งแรกเออเข้าห้องน้ำแบบเขาจะมีอะไรนะก๊อกไอ้ล้างติดข้างๆอยู่เราหาที่กดน้ำไม่เจอนะคะกดน้ำใส่กางเกง อายพี่ทหารมากกำลังเป็นสาวเนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้
สิบห้า
ไม่มีป้ายบอกป้ายอะไรแล้วเนาะ
เนาะ
ก่อนหน้านี้มันจะ
เนาะ
ดอกไม้ที่เอามาลง
เนี่ยเวลาเขาออกเต็มแล้วจะสวยน่าดูเพราะมันจะเป็นกุหลาบหอมกุหลาบใหญ่เนาะ นี่เลยนะคะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ถ้าดูก็เปียก
อ่า ดูคุณพี่เรา สวยนะคะดอกกุหลาบ
กุหลาบสวย
<laughs> กุหลาบนะคะ
กุหลาบ
อ่า
สวยนะ
รอบล้อมไปด้วย
หลากหลาย
ต้นสนนะคะแต่ว่าตึกนี้นี่เขาจะไม่เคยให้เปิดเข้าเนาะไม่รู้เหมือนกันช่วงปีใหม่นะคะเพราะว่าเป็นช่วงรับรอง
เขาไม่ให้เข้าเขาไม่ให้เข้าเพราะว่ามันเป็นสถานที่
เพียงแค่เรา รับรอง
เจ้านายชั้นผู้ใหญ่
สมเด็จท่านๆนะคะอืมใช่
วินี่สองสีในในกิ่งเดียวเพราะว่า
อือฮึ
เหมือนใกล้จะเลย
อื
โอ้อันนี้หอมอยู่
ม หอมกุหลาบใหญ่หอมเวลาเขานั่น เนาะมาชมบรรยากาศนะคะ
อุ้ยเอาสีแดงสีแดง
เอ้ย้
โอ ยสีแดง
พยายามหาความงามให้เจอ งามของเจ้าของหรืองามดอกไม้โอ้โหนี่กำลังงามนะคะ เอ้ย
อ่ะมุมเดียวนั่นแหละ
เดียวนะคะ
สีแดง
แสงแดดกำลังอุ่นๆแล้วเนาะตอนนี้โอ้ยนนเมฆกำลังลงไปเขา
อุ้ยสีโอรสนู่น แต่ว่าเออ สีโอรสสีขาวยังสวยอยู่ยังยังดอกใหญ่อยู่
เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันเนาะด้านนี้จะมีทางลงข้างหลังไหมหรือว่าชมได้แค่ตรงนี้
เขาให้ชม
นี่นะคะระเบียง
เขาให้ดูแล้วเขาให้มาถ่าย แล้วทำว่า เอ่อประวัติเป็นยังไงยังไง
ว่า ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงพักของคนที่มาเนาะ อ่าองครักษ์อะไรเนาะ
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามผู้ติดตามนะคะ
เขาเรียก
เขามองอย่างนี้ดูเผินๆแต่เขากว้างนะ
กว้างและลึกยาว
กว้างและลึกยาวลงกับเขานะคะ
กรุณาถอดเกิบ
กรุณาถอดเกิบ ชมสู่ระเบียง ด้านใน นะ
อาคารรูปวงแหวนมีเรือนข้าราชบริพาร มีส่วนเชื่อมต่อกับพระตำหนัก
ค่ะ ลองดูนะคะ
ลักษณะโค้งสูงหนึ่งชั้นครึ่ง เออเนี่ยที่เรามามันเป็นสารภาพอย่างเงี้ยมาหล่องมาแหลงเนาะเป็นอย่างนี้
อย่างนี้ใช่ เดี๋ยวต้องมาดูมุมนี้ต้องอย่างนี้เลย นี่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 
อืม
นี่รุ่นเลยนี่นี่นี่อันนี้คือยอดบนนู้นใช่ไหม
อืมใช่ยอดฐาน อืม
บนเขานะคะ เดี๋ยวดูซิรุ่น อย่างอย่างพ่อมาเนาะเสด็จท่านมาเราก็ยังเด็กยังเล็กนะคะยายจ๋าได้รับตอนนั้นก็คือ อ่าพระเทพเนาะ พระเทพมาตอนนั้นยายจ๋าอายุสิบเจ็ดปีได้ต้อนรับท่านนะ ปะลองไปดูวิวด้านหลัง มา
เขาสู้รบกันมาพอสมควรนะกว่าจะได้มาก่อสร้างพระตำหนัก
รักษา ใช่ใช่จนสำเร็จ
สู้รบกันมาอยู่พอสมควรตอนนั้นก็ตั้ง
พระตำหนักสมเด็จย่า อ่า ระเบียงชำรุดอุ้ย เขาบอกว่าระเบียงพังแหม เนาะ
เขาก็ไม่ค่อยให้คนขึ้นมา
อืม
อ๋อทางลง
นี่เป็นทางลงนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวนี้เขาไม่มาปลูกดอกไม้เหมือนรุ่นเราแล้ว
รุ่นเรามีดอกไม้เยอะมากแต่รุ่นนู้นไม่มีเขาไม่ให้ขึ้นมามากเนี่ยเพราะตรงนี้มันชำรุดเป็นไม้
เนาะ ใช่ อืม ย่านมันโงย
เขากลัวเขากลัวจะมาจับมาพิงมาอะไร
ย่านโงยนะคะเพราะนานแล้วเนาะโมจิ นี่เราไม่ลงไปนะพี่
ไม่ลงหรอกไม่ลงหรอก เนี่ยตรง
อันนี้มุมหลังลาน
ตรงหลังเราเมื่อก่อนมันจะเป็นทางเดินไปนู่นโค้งไปนู่นไปนั่งตามชะง่อนเห็นแล้วมีดอกไม้ที่เราทำแต่ตอนนี้ดอกไม้เราหายหมดแล้ว
ใช่ เนาะ ใช่ ไล่ริมนะคะต้นไม้ต้นสนด้านนู้นก็จะเป็นเอียงลงไปนู่นแล้วมองข้างล่างสวยต้นไม้เรา
ต้นไม้เราที่ที่เรา <laughs> ก็เมนเนื้อของเราอะเราปลูกอะ
โอ้ยไปทางใดก็เป็นของเรา เงือดไหล
ถึงแม้ว่าจะจ้างเป็นรายวันปลูกแต่เราก็เป็นของเราเพราะเราเป็นคนปลูก
ตอนนั้นยายจ๋าทำงานวันละห้าสิบบาทนะ เนาะ
ใช่
วันละห้าสิบบาทนะคะตอนอายุเข้างานป่าไม้ตอนนู้นเนาะพ่อแม่ทำหมดทั้งครอบครัวแล้ว นะ ปะเราไปมุมชมวิวกันนะคะพี่น้องคะคุยแล้วมีความสุข
เรา เรามาลื้อฟื้นความหลังแต่เราก็เป็นความหลังที่เรามีความสุขมาก
นะ กับ สุขใช่ประทับใจเหมือน
แต่ปัจจุบันเราก็มีความสุขนะ
ไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ว่าจะไม่มีนะ
ไปอีกแบบหนึ่ง
แต่มันย้อนอดีตไม่ได้เราก็เลยมาลำลึกดูตรงตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น มีใครเป็นเหมือนพวกเราไหมอ่ะ
แก่แล้วไง <laughs> คนแก่เดินเล่าเข้าสู่ความฝันไอไอความหลังนะคะเป็นความหลังที่
อุ้ยดอกกุหลาบ
เราสัมผัสและเราได้เดินอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้จริงๆนะคะสำหรับชีวิตยายจ๋าเนาะยังมีอีกเยอะนะน้ำตกสีดิบเนาะ
สีขาวดอก
ไปจนถึงเอาบอกเลยว่าป่าไม้สนเนี่ยต้นสนเนี่ย อ่าถ้าพูดย้อนอีกครั้งนะเขาค้อเนี่ยเราจะรู้จักกันหมดถ้ารุ่นเก่า นะขึ้นสุดจนรถเพราะมีรถโดยสารอยู่คันเดียวจำชื่อแกไม่ได้แล้ว แกยังอยู่ไหมนะฮะ <laughs> สมัย
รถตะเบี้ยว
เออแล้ว
เขาเรียกรถตะเบี้ยว
เขาเรียกว่าชีวิตถ้าเอ่ยว่าเป็นลูกใครเนี่ยเขาค้อเราจะรู้จักทั้งหมดเลยแล้วในค่ายทหารเนี่ยแต่ก่อนเนาะรุ่นเก่าเลยนะคะพี่ๆเนี่ยยายจ๋าจะคุ้นเคยเพราะเราทำงานอยู่ตรงนี้ป่าไม้เกษตร เกษตรด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็พระตำหนักแล้วก็จะไปอีกที่หนึ่งกรมทางนะ เนาะ ไม่รู้รุ่นเดิดเรายังอยู่กันหมดไหมนะคะ
ก็อาจจะ ไปเข้าเฝ้าบ้างเนาะแล้วก็
ไปเข้าเฝ้าบ้าง
<laughs> เออ
<laughs> ไปชมวิวค่ะ
อาจจะไปเข้าเฝ้าบ้างแล้วเป็นบางท่าน
นะ
แต่เขาสีแดง
เฮ้ยวิ่งหาดอกไม้อีกละคนสาวโสดอ่ะ สดชื่นสดชื่น โหงาม
ดอกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
โอ้ยคักหลายหาไม่เจอ พูดถึงถ้าฝนไม่ตกชุ่มฉ่ำเนาะก็เล่นลานเพราะงวดที่แล้วฝรั่งน้อยมาฝรั่งน้อยก็วิ่งเล่นกิ้งอยู่นี่เลยเนี่ย อันนี้นะคะเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
พื้นที่แห่ง ผู้ก่อการร้าย ฝ่าย
เนาะยายจ๋าเกิดหนึ่งเก้านะคะพระตำหนักนี่ก่อสร้างขึ้นพศสองห้า
สองห้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะคะนี่คือเกี่ยวกับประวัติเนาะหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่นี่นะคะ อันนี้มาจุดชมวิวนะคะพระตำหนักเขาค้อนอนหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปีนอนสิบคืนอายุยืนสิบปีนะคะพี่น้องคะ เนาะ มา นี่จุดชมวิวตามเข้าไปจ้ามุมนี้น่าจะมองเห็นบ้านยายจ๋าเนาะ นี่ อวดจังอวดบ้านเนี่ยบ่เอาบ้านค่อยเด้พี่น้องเอ้ย
บ้านข่อยบ้านข่อย
เออ นี่เลยค่ะตรงนี้ไอ้ตรงที่ชมวิวตรงนี้ก็เป็นจุดที่สร้างขึ้นมาใหม่หลังจากที่ยายจ๋าไม่อยู่ที่นี่เนาะ แต่ว่าสวยมากนะคะเดี๋ยวมามองกันว่าบ้านเราอยู่ที่ไหน หาบ้านเฮาดิมุมบ้านเฮาอยู่ทางไหนปูนปูนมานะ ดูนี่เลยค่ะ
อยู่มุมนู้นอันนั้นลงมาจุดชมวิว
อ่านั้นจุดชมวิวนะคะมาจากทางขึ้น
ลงมาประพักตรงนั้นเป็นวัด
ลงเนินลงมา
วัดเพชรช่วยอยู่ตรงนั้นแล้วก็เข้าแยกไปนู่น เลยผ่าเลยป่ารีสอร์ทไป
พี่น้องเห็นมุมสูงนู่นไหมอ่ะเขานู้นเลยนู่นเขาพัง
อันนั้นเขาพัง
ย้อนถอยลงมา
ถอยลงมานิดนึงบ้านเราอยู่มุมนั้น
บ้านเขาอยู่มุมนู้นนะฮะ
อยู่
แต่ก่อน
ใกล้ๆ
แต่ก่อนเวลาเราขึ้นมาทำงานเนาะมองก็จะเป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆนะคะเดี๋ยวนี้หลังคาขึ้นผุดเต็มไปหมด
จือบ่ได้เลย
อ่าจือบ่ได้เลยนะคะเราก็จะเป็นจุดๆจากเขาพังมุมนู่นสูงสุดนู่นเลยนู่นนี่คือปลายนี้เลยนะคะนั่นคือปลายเขาพังพอลงมาข้างล่างมุมนู้นก็จะเป็นบ้านหมู่บ้านป่าไม้เป็นหมู่บ้านที่เราอาศัยนะคะแล้วสมัยก่อนเนาะป่าไม้ห้วยลึกก็จะเข้ามานี่ แล้วตอนนั้นที่เราเดินเลาะเขาก็จะประมาณไล่ขึ้นมานี่นะคะ อ่าขึ้นไปอนุสาวรีย์เนาะ เสร็จแล้วลง นู่นนะคะ
แล้วก็เดินกลับ
แล้วก็เดินกลับแต่ว่าพระตำหนักนี้เรายังไม่เคยเดินขึ้นมาเนาะสมัยนู้นเนาะเพราะขึ้นรถกับพี่ๆลุงลุงทหารนะสมัยทำงานอายุสิบห้าเนาะ
อืม
นี่เลยเคยบ้านเกิดนะคะภูมิใจที่ได้นำเสนอ
แต่ว่าป่าไม้ตรงนี้ก็ส่วนที่ขึ้นสูงก็สูงเยอะมากเลยนะ
ขอบคุณ อืมอืมอืมเปลี่ยนแปลงไปเยอะให้คิดดูว่าต้นสนเหล่านี้ตั้งแต่เราปลูกอ่ะสามสิบกว่าปีนะคะ
อืม
พูดได้เต็มปากเลยนะว่ายายจ๋าปลูกต้นสนที่นี่ สมัยเด็ก <laughs> นะ พูดได้เต็มปากเลยนะคะเขาค้อตั้งแต่
เราเป็นคนขุดแต่เราไม่ได้ขุดหลุมบอก <laughs> เพราะว่าเขาให้ผู้ชายขุด
เพราะว่าเขาค้อเนี่ยนับจากบ้านหนึ่งเนาะบ้านหนึ่งยันบุกโต ในมุมสายเดิน
แต่ว่ามะม่วงต้นนี้โอ้ได้กินได้นี่
นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่รู้จักเราแล้วเพราะเราไปนาน
แบบ ไม่ใช่คนคนใหม่เข้ามาอยู่เยอะเนาะ
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
แล้วรุ่นเก่าๆที่เราเคยอยู่เคยอาศัยก็ล้มหายตายจากไปก็เยอะนะคะ
อ่าใครที่ได้มาเที่ยวทางเหนือเนาะตอนล่างใช่ไหมถ้ามาเขาค้อนะคะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะให้เที่ยวทุกที่ทุกมุมนะคะภูมิใจนำเสนอเนาะเอาภาพเขาค้อที่พอที่ยายจ๋าจะรวบรวมไว้ลงที่ช่องยายจ๋าได้นะคะให้มาท่องเที่ยวกันแล้วก็อย่าลืมนะคะไม่ว่าขึ้นทางไหนเริ่มต้นจะเที่ยวเขาค้อหนึ่งต้องมั่นใจหนึ่งสุขภาพนะคะสองเช็ครถให้ดีนะคะเฮา
เช็ครถเช็คคนและเช็คท้องให้อิ่ม
เออนะคะ
<laughs> มีอาหารข้างทางเยอะแยะที่อร่อย
เนาะเดินทางปลอดภัยเก็บความสุข จากบรรยากาศธรรมชาติลุยๆสู้ๆนะคะลุยขี้ตมต้องขึ้นเขาค้อพี่น้องค่ะคลิปนี้ยายจ๋าฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆและขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยที่ติดตามยายจ๋านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขท่องเที่ยวเขาค้ออิ่มกับบรรยากาศวิวอิ่มกับบุญนะคะในสิ่งที่เราทำเนาะไปแล้วค่ะ